สวัสดีครับผมมิสเตอร์ถาพาไปเที่ยวครับวันนี้ผมจะมาทำไอ้ แกงต้มจืด
ผมเป็นฟัก
ฟักใส่มะนาวดองแล้วก็ใส่ไก่ด้วยนะไก่
มะนาวดอง
เครื่องปรุงเราก็มี กระเทียมพริกไทยเรามาโขลกเข้าด้วยกันนะครับ แล้วเราก็ มัดเป็นห่ออย่างนี้นะครับนะมัดเป็นห่ออย่างนี้แล้วก็ใส่ส่วนไก่นี่ก็มีทั้งขาไก่ทั้งน่องไก่ทั้งอกไก่มีพร้อมนะครับ นี่นะฮะ มันมีพร้อมนะครับ ระหว่างที่มันเดือดเนี่ยเราก็จะช้อนเอาฟองมันทิ้งนะครับฟองเราต้องเอาทิ้งด้วยนะครับ เหตุที่เราต้มหม้อใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเพราะว่า เผื่อกินกันหลายคนนะครับแล้วก็ใส่มะนาวดองไปนะครับมะนาวดอง นี่นะครับ เอาละครับใส่แล้ว ใส่มะนาวดองลงไปนะครับ
อย่าคนอย่าคนเยอะอย่าวางไปเลยอย่าขม
นี่นะครับ ใส่มะนาวดองลงไป2กล่องนะครับ มะนาวเราใส่ไปเราอย่าไปคนมันนะครับเดี๋ยวมันจะขมนะครับถึงแม้มันจะดองมาแล้วก็จริงแต่ว่า ถ้าเราขมถ้าเราไปคนมันเนี่ยมัน จะทำให้เกิดรสขมตามมานะครับ
ลูกมะนาวจะแตก
แล้วลูกมะนาวมันก็จะแตกออก เมื่อกี้ฟักมันชิ้นใหญ่นะครับเราใส่
เอาลงก่อน
เอาลงไปก่อนนะครับเพราะว่าให้มันสุกก่อน เดี๋ยวเราจะตามฟัก ชนิดที่เราทำหั่นเป็นพอคำไว้แล้วนะครับ ช้อนฟองมันออกนะครับเพราะฟองมันมีทั้งมันทั้งฟองนะครับ การต้มนี่ ถ้าเราทำให้น้ำใสนี่มันจะน่าดูน่ากินนะครับดูน่ากิน เอาละครับต่อไปเราก็จะใส่ให้หมดนะครับ เอาละครับ การต้มฟักมะนาวดองใส่ ไก่นี่ก็เป็นที่นิยมนะ คนไทยเขาก็ชอบกินนะครับ
ยังเหลืออีกเยอะชิ้นเล็กยังชิ้นเล็ก เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน ปกติเขาจะใส่
เราต้มจนเดือดนะครับจนเดือดจนมันสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะปรุง หลังจากนั้นเราก็ใส่
รสดี
รสดีลงไปนะครับรสดีเมื่อกี้เราใส่รสดีลงไปนะครับ พอใส่รสดีเสร็จปุ๊บเราก็
มีเห็ดหอม
ใส่เห็ดหอมลงไปนะครับเห็ดหอมนี่นะครับ เห็ดหอมแล้วก็
ปลาหมึกแห้ง
ใส่ปลาหมึกแห้งลงไปด้วยนะครับนี่เมื่อกี้มันใส่ลงไปแล้วลืม
มันเป็นชิ้นเล็กที่จริงเขาใส่เป็นตัวนี่เขา
มันไม่เราใส่ชิ้นเล็กๆกินง่ายนะครับ
มันไอเขาหั่นมาตลาดน่ะ
นะ เขาหั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆๆประมาณใส่ลงไปประมาณครึ่งกิโลเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปประมาณครึ่งกิโลเพราะเราทำหม้อใหญ่นะครับ นี่หม้อเบอร์อะไรไม่รู้เนี่ย หม้อเบอร์40นะครับ เราทำหม้อเบอร์40
อันนี้ตุ๋น
นะครับ
คันนี้ตุ๋นไป
แล้วหลังจากนั้นเราก็ ตุ๋นนะครับตุ๋นจนมันสุกทุกอย่างสุกพร้อมหมดทุกที่ทุกทางแล้วก็เราก็ เสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟกินกับข้าวร้อนๆนะซดน้ำ ต้มจืดอร่อยนะครับแล้วหลังจากนั้น
ต้มจืดมะนาวดอง
ใครจะไปขายก็ได้นะจะทำขายก็ได้จะทำกินก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะครับ เอาละครับต่อจากนี้ไปเราก็ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนื่องจาก เดี๋ยวก็เราจะเป็นการ นึ่งจนสุกนะครับ สำหรับวันนี้ วิธีการทำทุกอย่างก็ บอกท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครที่จะทำกินก็โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับตามสูตร ครับสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆไม่ต้องเอาสูตรยากเย็นอะไรนะครับ เอาละครับสำหรับนี้ผมพิตถาพาไปเที่ยวขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ